ครั้งแรกของมณีดินครับ เปิดผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนได้นาน สอง ปี กับทำเลที่ดินติดภูเขา หน้ากว้างติดถนนคอนกรีตทุกแปลงครับ และโครงการที่ แปดสิบ ของมณีดินนะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนั่นเองนะครับ บริเวณปากซอยนั้นเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ อยู่ใจกลางตลาดของเมืองกาลุงเลยนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยครบครันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันนะครับ ธนาคารธกสนะครับ รวมถึงซุปเปอร์มาร์เก็ต ซี เจ นะครับ อยู่บริเวณตัวตลาดด้านหน้าปากซอยทั้งหมดเลยนะครับ แต่บรรยากาศด้านหลังของผมนี้นะครับ วิวเขาชัดมาก เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของแปลงโครงการที่ แปดสิบ ของเราเลยนะครับ บรรยากาศนี่ทำเลชิดติดภูเขาไปเลย แต่เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ในตอนนี้นะครับ โครงการที่ แปดสิบ ที่อยู่ใน location ทำเลเดียวกันนี้นะครับ เปิดโอกาสนะครับให้สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยากได้ที่ดินบรรยากาศวิวเขาสวยๆแบบนี้นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สอง แปด แปด เก้า เจ็ด สี่ สี่ หก ครับ หรือ add ไลน์ได้ที่ แอท มณีดินแลนด์เติม S ตามท้าย